สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณทำไมไม่เห็น โดนคดีเลยอ่ะค่ะคุณแคทรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เอาจริงเลยนะ <laughs> ไม่นานหรอกในปีนี้แหละ <laughs> นะ ตัวตะนวย ไป ตัวตะนวยไปถึงไหนแล้ว จ้ะ ตัว ค่ะคือมองเห็นแต่ความผิดคนอื่น ตัวเอง ความผิดของตัวเองนี่ปฏิเสธตลอดแล้วก็เหมือนหลีกเลี่ยงบ่ายเบี่ยงเนาะ ผมบ่เข้าใจเพื่อน บักของผู้อื่น ถ้าคนอื่นได้มีความผิดนี่อู้พี่ดีเลยสวัสดีค่ะ อู้ยผิดหลายผิดมหันต์ผิด นัก <laughs> ระวังตัวเองเจอคดีจะโดนคัดค้านการประกันตัวมั่งเนาะบริใช่ค่ะแม่เป็นสีหมูกระทะทองแดงสวัสดีค่ะ คุณกันหานะ บัตรเจ้าของเจอคดีเดี๋ยว <laughs> แต่คนอื่นพี่วราวุธนะคะแต่คนอื่นเขาก็ไม่มานั่ง เหมือนกับว่าพูดข่มหรอกใช่ไหมอันนี้แบบว่าถ้าเป็นคดีตัวเองน่ะไม่ว่าจะเป็น ลูกความไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ย ออกมาข่มขู่เขาออกมานู่นมานี่มึงตายแน่มึงได้ขายนู่นได้ขายนี่ได้ขายนั่น เตรียมหาเงินไว้อย่างงู้นอย่างนี้ ติดคุกแน่อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> นั่งเยาะเย้ยเขาอยู่ได้ใช่ไหม มาพูดเดี๋ยวพูดถึงไอตัวความก่อน ค่ะ เห็นคนอื่นผิดดีใจดิ้นเดา <laughs> แต่ความชั่วของตัวเองทำเป็นมองไม่เห็นใช่ไหมทำเป็นหลบ ทำเป็นเลื่อนทำเป็นอุทธรณ์ทำเป็นน่าสงสารใช่ค่ะนะคะตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีอยู่คนเดียว เอ่ยปากแต่ละที <laughs> แมงโมบินว่อนใช่ไหมพี่แคท <laughs> สวัสดี FC สองผัวเมียด้วยนะคะ คุณสุดานะคะคุณสมบัติสวัสดีค่ะ ออกมาคุยทับอีกแล้วติ มงึดเดอร์เขมรดำหอยมะเร็งเอาอะไรแน่นอนไม่ได้กับคำพูดของนางใช่ไหม <laughs> ใช่ใช้คำพูดเยาะเย้ยคนอื่นเร็วมาเร็ว ความผิดตัวเองมองผ่านฟังแล้วน่าเกลียดจังเลยค่ะคุณเหงียนฟ้า ความผิดเจ้าของไม่เคยเห็นหรอกแล้วก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองผิดด้วยนะ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองผิดนะอาจจะที่ดูมาแล้วนะ แต่ว่ากับคนอื่น <laughs> กับคนอื่นนี่โอ้รุนแรงมากความผิดรุนแรงมาก ไปนั่งพี่เชษฐ์สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะได้ยินว่ามึงกราบขอเขาเลย ผมไม่รู้ครับเขาบอก ผมไม่หมด ได้ยินว่ามึงกราบขอเขาเลยผมไม่รู้ครับเขาบอกผมไม่หมด ค่ะพี่เชษฐ์ พูดเรื่องอะไรเนาะ <coughs> ใช่ไหมเรื่องที่ผ่านมาใช่ไหม ก็เคยมีแบบนั้นนะคะ ของตัวเองนี่โอ้ ไปเอา ใครเอาไปทำพันซวยยันลูกจากความผิดตัวเองทั้งที่รู้ว่าตัวเองผิดแต่ทำเป็นหลบหลีกหน้าด้านหน้ามึน ทำเป็นแก้ตัว ก็ไปนั่ง ก็ไปต้อนรับเขาเนาะนะคะอ๋อพูดเรื่องพอลลี่ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ แล้วเขาบอกว่า ลูกความเขา ให้ข้อมูลไม่หมด มึงไม่ศึกษาว่ามึงรับงานนะใช่ไหม <laughs> คุณคำมายสวัสดีค่ะ คุณมารีนะ วันนี้นะ ตั้งแต่ กดไลค์ให้แน่จ้าแมน วันนี้นะคะตั้งแต่เช้าก็จะมีแค่เรื่องนี้เนาะเรื่องที่ขึ้นศาลที่สกลระเบือนะคะที่สกลระเบือนะ <laughs> ก็เป็นคดีของ ผู้รู้กฎหมายท่านหนึ่งกับจสร้อยเนาะจสร้อยเป็นแขกนะคะที่เข้ามาเพราะว่ามาจากต่างประเทศเนาะ นะ แต่ก็มีเขาเรียกว่า ชีว่าอย่างวะ เศษส่วนเกินเหรอหรืออะไรอ่ะไปรอต้อนรับรอเพื่อที่จะดูหน้าเหรอหรือว่ารอเพื่อที่จะ ไป ยังไปเห็นหน้าเขาบอก นั่ง <laughs> นั่งแสะกันเน่กันเน่เขา ต่างหมดไล่ <laughs> หมดไลเลยทั้งไล คงจะแค้นใจมากเนาะหรือยังไง <laughs> ดูจากอาการแล้วนะ ลงรถ <laughs> อ๋อใกล้เสร็จแล้วค่ะพี่อารมณ์ก่อนมันคงยังไม่ใกล้หรอกเราต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ เขาเป็นผู้ถูกเสมอไงถูกกระทำถูกกลั่นแกล้ง <laughs> สุดท้ายถูกสังคมรังเกียจแม่นบ่พี่ที่พง ถูกเหมือนจะไปเยาะเย้ยเขาเออน่าจะเจตนาน่ะเหมือนไปเยาะเย้ยเขามากกว่าใช่ไหมคงไม่มีส่วน ในคดีใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น ฟังคำสั่งศาลใช่ไหมเป็นนัดฟังคำสั่งศาลใช่ไหม คงยังไม่ต้องใช้พยานถ้าสมมุติว่าจะเอาถ้าสมมุติว่าเขาไปในฐานะพยานก็คงยังไม่ใช่เนาะเออแม่นบอ ไปเพื่อที่จะไปเยาะเย้ยเขานั่นแหละ อุ้ยไปกันแต่เช้าบุญเด้อจ้าอู้ยเป็นการเป็นงานมาก <laughs> เดินทางไป แต่ว่าต้องมีเพื่อนไปด้วยนะ ใช่เราเห็นนางเหมือนนางเครียดแค้นฝังจิตฝังใจฝังหุ่น นางทางของครอบครัวถ้าใครโดนแบบนางสะใจมากถ้าสมมุติว่าใครได้โดนแบบตัวเองอ่ะก็จะดูสะใจมากใครเป็นคดีความใครมีเรื่องมีราวก็จะดูสะใจดูสาแก่ใจมากนะคือการแสดงออกมันอันนี้เลยไง เนาะการแสดงออกมันเห็นกันเลยอ่ะเออไปวันนี้นะไปอะไรเออพี่ไม่รู้ไปทำอะไรแต่พี่เขียนบอกไม่ถูกบอกไม่ถูก พี่หนูนาเยอรมันพี่รู้มันไปทำอะไรแต่ พี่รู้มันไปทำอะไรแต่พี่เขียนบอกไม่ถูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่หนูนาพูดเลย <laughs> ตั้งใจไปเยาะเย้ยเขาแต่เห็นเขาสวยกว่า <laughs> ก็เลยมานั่งไลฟ์แซ่เขาโละเขาเฝ้าลบเข้าไปในรถจ้าโอ้ยนะ กาสิไปว่า กาสิไป อันที่จริงแล้วน่าจะมีความ น่าจะมีความคิดว่ากูสิไปแล้วกูสิบูลลี่นะแม่เออไปเห็นเขาแล้วกูสิบูลลี่เขาเออจังสั้นจังซี่นะแม่